ทีนี้เขาบอกว่าสกวเนี่ยเดิมทีสกวนะฮะมันจะมีไอ้ตัว research วิจัยเนี่ยอยู่บนหิ้ง ประมาณหลายหมื่นล้านนะครับมันไม่สามารถจับต้องได้ ก็เลยเสนอว่าเอ๊ะมันจะมีงานวิจัยอะไรไหมที่จับต้องได้เนี่ย เราก็เลยนำเสนอแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่การพัฒนาเมือง นะครับเราเสนอเข้าไปเราก็เลยให้งบประมาณมาทำการพัฒนาเมืองไปทั่วประเทศนะครับอันนี้คือเบื้องต้นก่อน แล้วการพัฒนาเมืองก็มีทั้งขอนแก่นอุดรเชียงใหม่เชียงรายโคราชสงขลาหาดใหญ่กระบี่พังงาภูเก็ตนะครับ จนสุดท้ายเรามาทำนครสวรรค์พัฒนาเมืองนะครับนครสวรรค์พัฒนาเมือง แล้วเราก็ไปโปรยนะครับจากนครสวรรค์พัฒนาเมืองตอนนี้กลายเป็นเมืองต้นแบบของเราแล้วนะครับ นครสวรรค์เนี่ย เราไปเปลี่ยนการใช้ประโยชน์ที่ดินของผังเมืองจากเดิมเนี่ยมันไม่สามารถสร้างอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่ได้นะครับบริเวณศูนย์ท่ารถนครสวรรค์พอผมไปเปลี่ยนเสร็จปั๊บมันจะมีเม็ดเงินลงทุนตอนนี้ประมาณหมื่นล้าน เซ็นทรัลที่เคยไปซื้อที่ดินไม่สามารถก่อสร้างได้ พอไปเปลี่ยนว่า ให้ก่อสร้างอาคารสูงอาคารขนาดแต่การเปลี่ยนเราเปลี่ยนไปตาม กฎหมายของผังเมืองนะครับเราไม่ได้ไปแย้งกับกฎหมายผังเมือง เมื่อเปลี่ยนได้แล้วมีเม็ดเงินเศรษฐกิจลงทุนในนครสวรรค์เนี่ยเฉพาะบริเวณศูนย์ท่ารถศูนย์การค้าท่ารถนะฮะ มีเซ็นทรัลนี่ประมาณ 8,000 ล้านแล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนสินแพทย์เนี่ยประมาณ 2,000 ล้านก็เกือบหมื่นล้านเป็นหมื่นล้านนะฮะแล้วก็รวมเศรษฐกิจแล้วก็ไปออกแบบเมืองอัจฉริยะให้บริเวณบล็อกนั้นนะครับ แล้วต่อมาเราก็ไปทำที่ภูเก็ตภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พัฒนาเมืองแล้วเป็นคนทำ พอทำเสร็จเนี่ย ทางรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยนะครับ คุณอนุทินเนี่ยเขาบอกว่าทำแค่นี้ไม่ได้เราก็เลยทำกระจายไปภูเก็ตกระบี่พังงาเป็น AWC Andaman Wellness Corridor แล้วเสร็จแล้วเขาบอกทำแค่อันดามันก็ไม่ได้อีกเราก็เลยกระจายทั่วประเทศมี9ศูนย์เศรษฐกิจตอนนี้ รวมทั้งที่โคราชด้วยนะครับ ที่โคราชนี่ก็เป็นศูนย์เศรษฐกิจ Wellness นะครับของท่านดร.วัชรีเนี่ยที่เขาใหญ่นะครับท่านก็เป็นแม่งานอยู่ตรงนั้นรวมทั้ง ทุกที่ที่เราไปก็จะไปร่วมมือกับทางสถาบันการศึกษาคือมหาลัยนะครับอย่างที่นี่เราก็ มีมหาลัยขอนแก่นมหาลัยมหาสารคามอย่างที่โคราชก็มีมทรมทสนะครับมารวมอยู่ด้วยแล้วก็มีหน่วยงานของทางราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นจังหวัดแล้วก็ผู้ประกอบการแล้วก็รวมถึง หน่วยงานที่เป็นเช่นสภาอุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หอการค้านะครับทั้งหมดก็จะมารวมอยู่ในปาร์ตี้ของเราหมดอันนี้คือเกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองซึ่งการขับเคลื่อนการพัฒนาเมือง จะต้องเป็นรูปแบบใหม่การพัฒนาเมืองทำยังไงเราพัฒนาเมืองต้องมีศูนย์เศรษฐกิจของเมืองและเมืองต้องไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไอตัว Product ที่เราผลิตออกมาต้องเป็น green ทั้งหมด แต่ถามว่ามันเป็นกฎหมายผังเมืองไหมยังครับมันเป็นกฎบัตรที่ผมบอกพยายามบอกว่ามันเป็นกฎบัตรมันคือข้อตกลงร่วมกันของทุกภาคส่วนในสังคมเนี่ยเราจะต้องสร้างเป็นกฎบัตรไปก่อนเขาเรียกว่า ข้อตกลงความร่วมมือหรือ social collaboration
เพื่อนๆถามว่ามันคือ MOU ใช่ไหม
ไหนครับ
เนี่ยคนนี้ถามว่าเป็น MOU ใช่ไหม
ใช่แต่ละเมืองที่จะทำร่วมกันเนี่ยต้องมีการทำ MOU ร่วมกันก่อน ทุกปาร์ตี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็สร้างแพลตฟอร์มไอ้ตัวนี้ขึ้นมาโดยจะมีค่าเป้าหมายค่าตัวชี้วัดที่ชัดเจนเลยว่าใครจะทำอะไรยังไงเหมือนเรามารวมกันวันนี้ ไม่ได้แปลว่าผมไม่ทำอาจารย์ดร.วัชรีไม่ทำ ทุกคนต้องมาลงช่วยกันทำหมด เหมือนผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นนครสวรรค์นะครับหลังจากที่เราประชุมกันเนี่ยมันก็จะเชิญพ่อค้านักธุรกิจสถาบันการศึกษามหาลัยหน่วยงานราชการนะครับ มารวมกันรวมทั้งชุมชนแออัดชุมชนเมืองรวมทั้งเกษตรกรที่อยู่นอกเมืองด้วย เมื่อก่อนเนี่ย อาหารปลอดภัยนี่นะครับ ที่นครสวรรค์ก็ส่งไปขายตลาดไทยส่งขายสี่มุม แต่ด้วยระยะทางถ้าเกณฑ์ของเราถ้าส่งเกิน30 กิโลเมตรมันไม่ได้อาหารมันจะเสื่อมคุณภาพ พอส่งไปแล้วก็ขายไม่ได้ก็ขนกลับบ้าน เราก็ไปศึกษาต่อว่าคนมาซื้อคือใคร ก็จะเป็นคนพิษณุโลกนครสวรรค์แต่ไปซื้อที่ตลาดไทยนะ พอเข้ามารู้จักกันแล้วแบบนี้ อันนี้เป็นกลุ่มเกษตรกร อันนี้เป็นภัตตาคาร เฮ้ยเอามาขายคุณมาขายผมสิเขาก็ซื้อขายกันเองเกิดการซื้อขายภายในเมืองแล้วทีนี้ถ้าสมมตินครสวรรค์ก็มีพวกพืชผักเกษตรชั้นดีเนี่ยนะฮะ ที่ภูเก็ตที่เราไปทำไอ้ภูเก็ตพัฒนาเมืองด้วยนะครับ เขามีอาหารทะเลปลอดภัยเขาก็จะ trade กันสระบุรีมีนมใช่ไหมครับมีผลิตภัณฑ์มี product นมก็จะมา trade กันอันนี้ก็คือ charter ที่เราทำขึ้นมา ทุกภาคส่วนเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนโดยภาคประชาชนก่อนสังคมก่อน แล้วสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราไม่ไปจับมือกับหน่วยงานราชการก็ไม่ได้เพราะเขาเป็นพื้นที่เขา ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็ยากเหมือนอุดรเนี่ยครับ อยู่ขอนแก่นผมรู้จักอุดรเนาะ เรามาทำเอ็ดสี่แยกชิบูย่าตอนแรกรู้จักไหมฮะ เรามาทาสีตีเส้นเราทำเพราะอะไรเพราะว่า ในช่วงนั้นเวลาเราไปทำ research เนี่ยถามเนี่ยไม่ค่อยได้คำตอบมันก็ไป2กับ2ก็เหลือไป1กับคนก็จอดรถก็มาด่านะครับ เราเรียกว่าเราได้ทั้ง ก้อนหินทั้งดอกไม้ พอด่าเสร็จปั๊บคุณต้องการอะไรคุณมีความประสงค์สุดท้ายเราก็ขอนายกว่าขอต้นไม้ใหญ่มาตั้งวางไว้ก่อนนะครับ ปรากฏว่าเราขอ2 อาทิตย์ ผ่านไป2 อาทิตย์นะฮะชาวบ้านที่อยู่สี่แยกเขาไม่ให้เลิก เขาให้ทำต่อ ทำไมเขาให้ทำต่อเพราะเขาขายของได้มีคนมาถ่ายรูปเด็กรุ่นใหม่ๆว้าวสี่แยกชิบูย่าอุดรมีเหรอมันมีทีวีมาออกสื่อครับนั่นคือเป็นผลงานเราชิ้นแรกที่มาทำนะฮะ แล้วตอนหลังเราก็ไปทำอีกตัวเขาเรียกว่าโครงการของเทศบาลนครอุดรนะครับ ถนนเส้นผมเรียกถนน สายเขาเรียกสี่แยกทองใหญ่เราขอทำเป็น Green Street Green Boulevard ทั้งหมดลงต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือที่ไปที่มาแล้วตอนนี้เขาได้เข้าแผนแล้วนะฮะได้เข้าแผน คลองอะไรคลองห้วยหมากแข้งใช่ไหม เราก็ไปดีไซน์เหมือนชองเกชอนเนี่ยนะเอาไปเข้าแผนงบประมาณเขาจะต้องทำว่าปีนึงเขาต้องลงต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่ทำ park เท่าไหร่ทำสวนสาธารณะอันนี้คือเป็นวิชาผังเมืองนะครับสมัยใหม่ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเล่ายาวก็คงจะฟังไม่ทันนะครับ มีประเด็นอยากจะถามไหมครับ
แสดงว่าเรา